สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ พามาเที่ยวชม สวนวชิระเบญจทัศน์นะครับ หรือว่าสวนรถไฟนะครับ ที่อยู่ใจกลางกรุงของกรุงเทพมหานคร พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมมากินลมชมวิวนะครับ บรรยากาศนะครับ สวนนะครับ ซึ่งเต็มไปด้วยป่าไม้ แล้วก็ ดอกไม้นะครับ ไม้ดอกไม้ประดับเยอะเลยนะครับ อากาศร้อนอ่ะ อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนจริงๆ มันเหมือนจะ มันฝนเพิ่งตก แต่ว่าไม่มีแดด แต่ว่ามันร้อนอบอ้าวยังไงไม่รู้นะครับ ร้อนอบอ้าวมากเลยเนี่ย ตรงที่ผมยืนอยู่นะครับ มันก็จะเป็น โซนที่เขาปลูกไม้ประดับนะครับ อันนี้จะเห็นว่า มีดอกทานตะวัน ขึ้นมานะครับ อยู่เป็นกลุ่มๆนะครับ มันจะมีหลายจุดเหมือนกันนะครับ ดอกทานตะวัน มันก็จะมีให้เห็นประปรายนะครับ ตรงนี้ก็ สวยงามอยู่นะ ดอกทานตะวันนะครับ เบ่งบาน ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่จริงๆ ไม่น่าเชื่อว่าฤดูนี้นะครับ ยังจะมีดอกทานตะวันให้ชมนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะ พบเห็นได้นะครับ อยู่ที่ สวนรถไฟ สวยงามอยู่นะ สวยงามอยู่นะครับ มันก็จะมีเจ้าผึ้งนะครับ ผึ้งน้อยนะครับ คอย หาน้ำหวานนะครับ หาเกสรดอกไม้จาก ดอกทานตะวันนะครับ เพื่อที่จะเอานำกลับไปที่รังนะครับ เพื่อจะไปสร้างน้ำผึ้ง นะครับ โอ้สุดยอดครับ สุดยอดเลย เดิน ไปจุดอื่นนะครับ เมื่อกี้เราดูดอกทานตะวันละ ไปดูว่าจุดอื่นมีอะไรบ้าง โอ้แต่ร้อน <laughs> โอ้เจ้ากระรอกน้อยครับ เจ้ากระรอกน้อย ไปโน่นละ ไปโน่นละ ทันไหมเอ่ย กระรอกน้อยเยอะมากเลยนะครับ อยู่ที่สวน มีเยอะเลยนะครับ มีเยอะเลย ไปโน่นละ ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ เร็วเหมือนกันนะเนี่ย พามาเที่ยวชมนะครับ ความสวยงามของสวนรถไฟกันนะ ใครเคยมาแล้วบ้างครับ <laughs> วันมีโอกาสนะครับ ได้มาเดินเที่ยวสวนรถไฟ จริงๆแล้วไปเดินซื้อของที่เจเจมอมานะครับ แล้วก็เอารถไปจอดอยู่ตรงโน้นนะครับ เลยถือโอกาสนะครับแวบเข้ามาที่ตอนแรกมาอยู่ที่สวนสมเด็จสิริกิติ์ก่อน แล้วก็เดินข้ามฝั่งมาที่สวนรถไฟ ดูเจ้ากระรอกสีขาวฮะไปไหนละกระรอกสีขาว เห็นไหมครับโหกระโดดเก่งมากเลยอะไปไวมากเลย มาดูกันนะครับ สะพานไม้นี่มันทำไว้เพื่ออะไร สะพานเป็นแบบซีกไม้ไผ่นะเนี่ยนะแข็งแรงทนทานไหมตรงบริเวณนี้โอ้เขามีดอกบัวเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าดอกไม่มีมีแต่ใบน่าจะเป็นนาบัว นาบัว ดูแล้วสวยงามมาก บรรยากาศแบบธรรมชาติเลย นาบัวครับนาบัว แต่ว่าดอกบัวไม่มีครับไม่น่าเชื่อว่าอยู่กลางกรุงนะครับ ก็จะมีบรรยากาศแบบธรรมชาติ คล้ายๆกับท้องทุ่งนาเลยอะนะท้องทุ่งนาบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ แต่มองไปไกลๆจะมีตึก <laughs> ล้อมรอบอยู่นะครับ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่า ทุ่งหญ้าในป่าคอนกรีต <laughs> ก็จะมีไม้ดอกไม้ประดับนะครับ สวยงามอยู่นะ ไม้ดอกไม้ประดับนะครับโอ้โห สีเหลืองอร่ามนะครับถึงแม้ยังออกดอกไม่เยอะนะครับแต่ก็สวยอยู่ มีนาข้าวด้วย ตรงนี้มีนาข้าว แต่ว่า ข้าวเขาน่าจะเกี่ยวไปแล้วนะ เขาน่าจะเกี่ยวข้าวไปแล้วแต่ว่าที่มันออกมาเนี่ยคือออกมาจากตอฟางข้าวนะครับ มันมีน้ำตลอดอยู่นะครับ อ๋อบรรยากาศดี <laughs> เหมือนอยู่ท้องทุ่งนาเลยอะเหมือนอยู่ท้องทุ่งนา ดอกบัวสวยงาม มีดอกไม่เยอะนะครับ ใบบัวใหญ่มากเลยอะ ดอกบัวสีขาวไม่ เราไปดูจุดอื่นนะครับ บรรยากาศนั้นเราเดินอยู่ นอกตามท้องไร่ท้องนาเลยนะครับได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเลย มันร้อนยังไงไม่รู้ว่ามันไม่ได้ร้อนแดดอะมันร้อนอบอ้าวนะครับร้อนอบอ้าวมากเลย นาบัว ไม่น่าจะมีปลานะ อันนี้น่าจะเป็น ดอกดาวเรืองนะครับ แปลงดอกดาวเรืองนะครับยังไม่ออกดอกนะครับ แต่มีบ้าง มันคล้ายๆดอกดาวเรืองแต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าดอกอะไรนะครับต้นมันคล้ายๆต้นดาวเรือง อุ๊ย <laughs> มาเดินเหมือนเดิน <laughs> อยู่ท้องนาต้องเดินตามคันแทนา เดินไปเรื่อยๆก่อนครับ เนี่ย มันเหมือน ดอกดาวเรืองนะ คิดว่าน่าจะใช่ดอกดาวเรืองนั่นแหละ พนักงานของกรุงเทพนะครับของ สวนรถไฟครับกำลัง ดูแลนะครับไม้ดอกไม้ประดับอยู่ ฝั่งทางด้านซ้ายมือ มันก็จะเป็น นาบัวนะครับแต่ไม่มีดอกบัวเลย เดินไปเดินมาก็ร้อนนะครับร้อน <laughs> เหงื่อออกแล้ว เหงื่อเต็มเลยโอ้ คือได้ฟีลบรรยากาศท้องทุ่งจริงๆเลยนะ บรรยากาศท้องทุ่งนาเลยนะครับดูด้านหลังนะครับเป็นนาบัว แต่ไม่มีดอกบัว นะ ตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าๆนะครับ ร้อนอบอ้าวร้อนอบอ้าว ด้านหลังนะครับก็จะเป็นนะครับสวนดอก ดาวเรืองนะครับดอกดาวเรือง มองไปด้านหลังไกลๆก็จะเห็นตึก นะครับแถวสวนจตุจักรนะครับเยอะเลยนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับทุ่งนาใน ป่าคอนกรีต เดินสะพานไม้ไผ่ต้องระวังนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็แข็งแรงนะสะพานเป็นซีกไม้ไผ่ แข็งแรงอยู่นะครับ โอนาบัวแปลงนี้ โอ้ดอกคิดว่าดอกบัวน่าจะเพิ่ง จะโรยลาไปนะครับ ใบก็เริ่มจะหายไปละ ดอกก็ยังหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ เดินชมบรรยากาศ โอ้ร้อน ด้านหลังนะครับ ดอกแค ใครไม่แคร์ แต่เราแคร์ครับมีดอกแคร์ ริมคลองนะครับก็จะมีต้นยางนาขึ้นนะครับ ถ้าแถวอีสานนะครับเขาจะ เอาเชื้อเห็ดละโงกนะครับ เขาจะเอา มาเชื้อเห็ดละโงกมาไว้ อยู่ในกลุ่มต้นยางนาเนี่ยนะครับ โอ้ ใช่ต้นยางนาไหม ใช่นะใช่นะ อยู่ริมคลองเลยล่ะ สวยงามเลย อันนี้อะไร ต้นบัว โอ้มีปลาด้วยโอ้ ปลาอะไรไม่รู้เนี่ยตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย ปลาช่อนหรือเปล่า อันนี้อะไรเอ่ยต้นหม่อนนะครับ ต้นหม่อนนะครับ ซุ้มนี้สวยจังเลย ซุ้มใบหม่อนต้นหม่อน มันจะมีลูกด้วยนะครับ ลูกใบหม่อน แก้วมังกรครับ แก้วมังกรตอนนี้ออกดอกเพียบเลย แก้วมังกร โอ้มาดูนะครับ น้ำกลิ้งบนใบบอน สุดยอดเลย ใบบัวไม่ใช่ใบบอน <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อากาศมันร้อน มันร้อนอบอ้าวอ่ะมันไม่ได้ร้อนแดดนะ มันร้อนอบอ้าวยังไงไม่รู้นะครับ ฝนตกแต่ว่ามันร้อนสุดๆ ร้อนอบอ้าวสุดๆเลย ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวจะขอยุติการไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ